อ่า เดินดูผลงานที่ปลูก อันนี้เป็นไผ่ ไผ่ยักษ์น่านหรือว่าไผ่ยักษ์จีน ที่สั่งมาทางเน็ตสั่งมาปลูก <coughs> เอาเบี้ยตอนมาลงก็เล็กๆ ช่วงเวลาแค่สาม สามสี่เดือนนี้ก็ รดน้ำมั่งไม่รดมั่งก็ก็โตเร็วนะ หน่อออกมาได้เรื่อยๆ พอต้นออกมาเริ่มโตก็หน่อออกมา ปลูกไว้หลายหลุมเหมือนกัน <coughs> ปลูก ปนไว้ในป่า อันนี้ก็กำลังโต ไผ่ยักษ์ ไผ่น่าน ไผ่จีน <coughs> สั่งมาปลูกไว้เลี้ยงไว้หน้าแล้ง พอหน้าฝนได้น้ำฝนก็คงจะยืดได้เร็ว นี่แค่รดน้ำไว้เฉยๆ อืม <coughs> เอาไว้เป็นอาหาร อยู่แบบบ้านๆ ได้อาศัยหน่อกินลำก็ได้ใช้ประโยชน์ มีคนมาถามซื้อพวกต้นนี้ใหญ่ อันนี้เป็น ที่ปลูกไว้ดั้งเดิมนานหลายปีแล้ว อันนี้เป็นต้นบง เอามาจากน้ำตก บนภูเขามาปลูก กอใหญ่ กอใหญ่หลายปีแล้ว <coughs> พวกนี้มาปลูกใหม่ นี่ต้นเบาบับ ของแอฟริกาสั่งมาปลูกเหลืออยู่ต้นเดียว นอกนั้นตายช่วงนี้ไม่ได้อยู่ ช่วงไปเที่ยว กลับมาก็เหลือต้นเดียวแล้วก็รดน้ำเอาไว้ <coughs> อันนี้ เรียกว่าดีปลีมันขึ้นตาม ต้นไม้ ว่าจะหาพริกไทยมาปลูกด้วยไม่ได้หา พริกไทยกับดีปลีนี่ก็คล้ายๆกัน เป็นเครือเหมือนกัน ง่าง่ายกระเต้น ปิ๊บปิ๊บปิ๊บ อ๋อ ไม่ไปอาบน้ำเหรอวันเนี้ยอืม อืมเต้นเอ้ย อาบน้ำแล้วเต้นเอ้ย ปิ๊ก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  ปิ๊กปิ๊กปิ๊กอ่ะ <laughs> ลุกลิกลุกลิก เนี่ยถ่ายรูปโชว์เนี่ยอ่าสวยๆหน่อยอ่า <coughs> อันนี้ก็มะละกอที่ กินแล้วทิ้งเม็ดมามันก็ขึ้นเอง ก็ตายไปหลายต้นเหมือนกัน มันแรงจัด สะบัว มีปลากินลูกยุงเอาไว้ด้วย อันนี้ก็อยู่ในกระถางก็เลยเอามาลงไว้นี่เพิ่งจะลงไม่กี่วัน มันอยู่ในกระถางต้นมันเริ่มโตแล้ว ตอนนี้ผักกุ้ยช่าย กุ้ยช่ายนี่ก็สั่งมาปลูกมาก็เพาะไว้ด้วยกันก็เลยเอามาลงไว้อย่างนี้ ก็งามดิ <coughs> อันนี้อยู่ในกระถางผักกุ้ยช่าย กุ้ยช่าย ผักแป้น ผักแป้นนี้จะไม่มีดอก ผักกุ้ยช่ายเป็นแบบเดียวกันแต่มีดอก อันนี้ก็มะละกอที่ว่าเป็นมะละกอเตี้ย ก็พยายามรดน้ำเอาไว้ มันมาถูกช่วงแล้งก็เลยยังไม่ติดลูกต้นก็เฉาๆ <coughs> อืม นี่ก็พริก รดน้ำเลี้ยงเอาไว้หน้าแล้ง เช้าๆเดินดู พวกไม้ผลไม้อะไรที่ปลูกเอาไว้ก็สบายใจเป็นความสุขเล็กๆ นี่ก็มะละกอที่มาเรียกว่ามะละกอเตี้ย เขาบอกติดลูกเร็วช่วงเตี้ยๆแต่เราก็ยังไม่ติดเพราะมันแล้ง พริกนี่ก็รดน้ำไว้ก็งามดี มะละกอ อพอได้อาศัยกินไม่ต้องไปซื้อ <coughs> ของพวกนี้ถ้าไม่มีพื้นที่ดินก็ปลูกในกระถางได้ เพราะมันไม่ใช่ไม้ใหญ่โตอะไรมาก เดี๋ยวไปดูผักหวาน ติดลูก ผักหวานนี่จะติดลูก ปีสลับปี ปีนี้ติดลูกดกปีต่อไปก็อาจจะไม่ติด <coughs> ผักหวานมันจะเป็นแบบนี้ นี่ต้นใหญ่ มองในกล้องจะไม่ค่อยเห็นชัดลูก เวลาสุกลูกมันจะสีเหลือง เหมือนมะปรางสวยดีนะ เต็มเลยแหละ บนต้นข้างบนเนี่ยเต็มเลย ลูกดกมากเลยปีนี้โอ้ยมดแดงมดแดง โอ้ยมดกัด ถ่ายย้อนแสงมองไม่เห็น ต้องถ่ายด้านโน้น อืม ดกมากข้างบน มองในกล้องไม่ค่อยชัด ลูกสีเหลืองตอนนี้เริ่มสุกแล้ว สุกเกือบทั้งต้นแล้ว ผักหวานต้นใหญ่ ใบนี้เป็นใบกรอบผักหวานไอชนิดใบใหญ่นี่ใบกรอบ เก็บกินสดๆได้เลย เอาไปลวกน้ำจิ้มพริกก็อร่อย คือใบแก่ใบอ่อนกินได้หมดผักหวานต้นนี้ อันนี้ก็รากที่มันมาโผล่แล้วก็ขึ้น แขนงจะโผล่ขึ้นไปเรื่อย รากมันที่ขยายออกไปแล้วก็หน้าฝนก็เสียมสับๆ ถ้าไปโดนรากมันมันก็จะแตกหน่อขึ้นมาเป็นต้น เออ ความสุขเล็กๆน้อยๆช่วงนี้เขาประกาศ เก็บตัว เชื้อโรค แพร่กระจายมาก็เลย เล่นในสวนเพื่อความสุข นี่ก็ ที่มาปลูกหนึ่ง ไผ่ ไผ่ยักษ์จีนไผ่ยักษ์น่าน มาปลูก ก็เป็นหน่อขึ้นมาเรื่อยนะ พอต้นเริ่ม โตก็หน่อก็จะเริ่มโผล่ เดียวก็ เป็น แล้วล่ะ อย่างโตเร็ว ตรงนี้อยู่ใกล้กอใหญ่ก็จะเหี่ยวง่ายหน่อย ต้องพยายามรดน้ำ ส่วนอันนี้พวกไม้ลวกภูเขาที่เอาลงมาปลูกไว้ นานละกอใหญ่ดิพวกนี้ หน้าฝนมันจะออกหน่อช้ากว่าเขาพวกเนี้ย พอไม่ได้บำรุงไม่ได้ใส่ หว่านปุ๋ยหว่านอะไร ปลูกเอาไว้ ลำก็ได้ใช้หน่อก็ได้กิน ตรงนี้เป็นบ่อบาดาล เมื่อสัก ยี่สิบสาม แล้วเลิกใช้แล้ว เก็บอยู่เมื่อก่อน ก็ผุพังไปตามกาลเวลา ต้นมะตูมใหญ่เนี่ยโหน่าเสียดาย ตายซะนี่ ไอ้ต้นใหญ่ฝั่งโน้นก็ติดลูกแล้วก็ มันแล้งจัดก็เลยตาย ปลูกไว้เยอะทั้งไผ่ป่าไผ่บ้านไผ่ยักษ์ ไผ่ ไผ่เหลืองไผ่ อะไรพวกนี้ ไผ่โมโซก็สั่งมาปลูกแต่ว่า ปลวกกัดตายหมดเลย อันนี้ต้นมะขามหวาน แม่ปลูกไว้นานแล้ว กินก็อร่อยดี ลูกดกด้วยดีด้วยนะ แม่ปลูกเอาไว้ ขามหวาน ก็ปลูกผสมกันในป่าเงี้ยมันก็เลยต้องต้นยืดสูงมันไม่เตี้ย ไม่ได้ตัดแต่งอะไรทั้งสิ้นปล่อยเป็นธรรมชาติ เออ เดินชมธรรมชาติ สบายๆชิวๆเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวว่าจะไปดูแถวอ่างเก็บน้ำดูบัวที่ปลูกไว้